เดี๋ยว เมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยได้ยินข่าวอ่ะ ไอ้รัฐมนตรีช่วย กระทรวงการคลังอ่ะ เขาบอกว่า เงินหมื่นน่ะดิจิตอลน่ะซื้อโทรศัพท์ได้ เอาไงซื้อโทรศัพท์เนาะเราเนาะ
ซื้อโทรศัพท์ ซื้อเมีย ยังว่าอยากได้เมียอยากได้เมีย
โอ้
เข้าใจไหมเขาว่าอยากได้เมีย
แล้วบอกแล้วเลยว่าใครจะให้
บอกแล้ว
คนอยากได้เมียเนาะมาซื้อโทรศัพท์ได้ไงเนาะ
มันต้องได้เนี่ย ไม่ได้อ่ะ พรรคเพื่อไทยน่ะไม่ถึง100งวดหน้าน่ะเอา ขนาดแค่นี้ก็
ที่ว่า OTP ก็
ขนาดแค่นี้ก็
ขนาด
คะแนนมันไม่ได้แล้ว มันแพ้พรรคก้าวไกล คนเขตในเมืองอ่ะเขาเลือกอุดมการณ์ เอางี้ดีกว่า คนมีเงินเดือนน่ะ คนมีเงินเดือนที่พออยู่พอกิน 20,000 กว่าบาท 30,000 นี่ขึ้นไปอ่ะ แม่งเลือกก้าวไกลหมด อายุวัยทำงานน่ะ25 ถึง 45เนี่ย เกือบหมดนะ 80% นะ ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะเลือกเอาอุดมการณ์ไปได้ไงวะไปเลือกเอาอุดมการณ์ ของเขาอะรู้เปล่า ปฏิรูปกองทัพ
ครับ
มันได้ที่ไหนอะ
ให้เงินเดือนกองทัพ
<laughs> ไม่แต่ว่าพูดยาวๆหน่อยก็ได้อย่าไปปฏิรูปเขา
เราไม่ ได้เป็นกองทัพ
ต้อง
กองทัพปากท้องเรากองทัพอะไรกองทัพ
<laughs> ไม่อย่าไปชี้เป้ากันนะปฏิรูปกองทัพเนี่ยมันไม่ได้
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
มันต้องว่า
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเนี่ย
นโยบาย ของเรา
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเนี่ย
ต้องร่วมพูดคุย
พรุ่งนี้เขาหยุดไม่ใช่นี่
เพื่อพัฒนากองทัพ และก็
พรุ่งนี้เขาหยุดเรียน
ให้ดีขึ้นพัฒนากองทัพให้ดีขึ้น
หยุด
แล้วก็ค่อยๆปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆดีกว่า
เหมือนยังไงเขาหยุด เขาหยุด
จะไปสั่งกองทัพปฏิรูปมันไม่ได้แล้วมีแต่เขาจะปฏิวัติ
ไปถามดูเด้อ
<laughs> มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะไปอะไร ปฏิรูปกองทัพ แล้วก็อะไรนะ ห้ามไอ้ทหารยุ่งการเมือง โอ้ยก็เขา
ว่า จะ
ก็
เป็นการสังคายนาไหมครับ
ก็เขามีปืนนะ ก็ยอมเขาไปก่อนที่ ค่อยๆตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆอ่ะค่อยๆแทรกซึมอ่ะ อย่าคิดไปทำโป๊ะโป๊ะโป๊ะสั่งปุ๊บปุ๊บอ่ะ พอดีแล้วเขามีปืนเขาถือปืนมา <laughs> จี้หัวก็ยอมหมดแล้ว ใช่ไหมล่ะ ต้องค่อยๆค่อยๆพูดอ่ะ ค่อยๆแทรกซึมอ่ะ ค่อยๆปลุกระดมสมองเขางั้นอ่ะ ใช่ไหมอย่างนายทหารรุ่นใหม่ๆเนี่ย เขา รุ่นใหม่ๆเขาก็ แบบว่าโลกมันพัฒนาขึ้นไง แล้วเขาก็มันมีสื่อสารมันเห็นหมดใช่ไหม เขาเห็นประเทศโน้น กองทัพเขาอยากรู้อะไรเขาก็ดูนะ กองทัพเขาทุกวันนี้มันรบกัน มันใช้คนไปยิงกันที่ไหนแล้ว ใช่ไหม
ไม่ต้องทำสงครามกันเนาะ
ไม่ที่มันทำสงครามอ่ะ มันเอาโดรนไปถล่ม โดรนกับ โดรนน่ะสำคัญที่สุดกับเทคโนโลยีที่ มันเอาไปถล่มเนี่ยมันอยู่มองอยู่หน้าจอเนี่ย แต่มันก็กดปุ่มเมามันใช้ทหารไปยิงที่ไหนเล่า ก็ใช้เครื่องบินอะไรอย่างมันทันสมัยของสหรัฐน่ะ มิก29เขาเปล่า ที่ไวกว่าเสียงอ่ะ ที่มันมีที่ว่าเรดาร์จับไม่ได้อ่ะก็มี ใช่ไหม เราก็ต้องปรับปรุงพัฒนาอย่างนี้ดีกว่า นวัตกรรม ถ้าว่าจะเอาทหารเยอะๆอ่ะมันลบรุ่นโบราณแล้ว ใช่ไหมถ้าลบอย่างนั้นอ่ะมันใช้แบบ เอากระลอกมันใช้ปืน ยิงกันต่อสู้กันล่ะ วันนี้มันการรบมันพัฒนาแล้ว เห็นไหม เห็นไหมล่ะ ไอ้ถ้าจะรบกันนะ ถ้าจะรบกันจริงๆนะ ตายหมดนะ <laughs> นิวเคลียร์ เหมือนในหนังอ่ะเคยดูหนังสหรัฐไหมล่ะ
นั่น แหละ
ประธานาธิบดีตัดสินใจเนี่ย กดปุ่มนี่ยิงโอ้โหถล่มมาตายหมดเลยโลกอ่ะ
มันมีคำว่า ไอ้นี่แหละ
เมื่อก่อนยังมีปรมาณูใช่ไหม ที่สหรัฐกับญี่ปุ่นอ่ะ ที่ว่า ปรมาณูสองลูกอ่ะ ทำให้เกาะนางาซากิอ่ะ หายไปทั้งเกาะเลยอ่ะ ญี่ปุ่นยังได้ยอมแพ้ไงสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ ใช่ทุกวันนี้ มันหนักกว่าปรมาณูแล้วมันนิวเคลียร์ ถ้าจะรบกันจริงๆอ่ะมัน โอ้ต้อง มันไม่ต้องใช้ทหาร เยอะๆหรอกทุกวันนี้ใช้เทคโนโลยีนั้นแหละ คนก็ไม่ต้องไปลาดตระเวนแล้ว ใช้โดรนนะใช่ไหม ใช้โดรนไปสอดแนมเอา อย่างเงี้ย ทางน้ำก็ เรือดำน้ำมาเหรอ ทางน้ำก็เรือดำน้ำ แต่เรือดำน้ำไม่ต้องมีเยอะก็ได้หรอก มีสักลำสองลำก็พอแล้ว จะมาอะไรเอามาอะไรเยอะแยะ ขนาดในหลวงก็บอกว่าอ่าวไทยเรือดำน้ำลงไม่ได้ <laughs> มันตื้น ในหลวงได้ยินอยู่จำได้อยู่ในหลวงร.9พูดอ่ะ มันตื้นตรงอ่าวไทยน่ะ มันเรือดำน้ำลงได้ที่ไหนอ่ะ มันต้องทะเลลึกๆเหมือนอันดามันนี่ พูดยากแล้วเนี่ย ตกลงเอาใช่ไหม เงินหมื่นดิจิตอลนี่โทรศัพท์ เอาโทรศัพท์ใช่ไหม
เอาให้เอา
เอาสิ
เอา
เอาผมก็เอาโทรศัพท์
เอาเมีย
เอ้ยหมื่นเดียว ถ้าจะเอาเมียนะ ขอไว้เลยญาติพี่น้องคนละหมื่นละหมื่น
เอาละ พันเอา
ขอพ่อขอแม่ขอพี่น้อง หรือว่าที่บ้านมีกี่คนลูก ญาติมีกี่คน โอ้อันนี้เขาเก่งนะ เขาพูด สุดยอดเลยพูดอังกฤษได้ เก่งเป่งเลยผมยังงง
ไอ้นี่พวกนี้ไง
โรฮิงญารู้อยู่แต่เขาพูดหนังสือ
เออ
ภาษาอังกฤษเก่ง เห็นไหมเขาไม่ได้เรียนหนังสือที่ไหนอ่ะ
แล้วบ้านเช่าก็เป็นโรฮิงญาเลยเต็มหมด
แต่เขาพูด
พูดไทยไม่ได้ไทยไม่ค่อยชัด
พูดอังกฤษพูดฝรั่งนี่ ยอดเลยอ่ะ เห็นไหมอ่ะเขาขายของตั้งแต่เด็ก เขาก็พูดคุยกับฝรั่งอ่ะจนพูดแบบ รู้ภาษาฝรั่งลึกซึ้งเลยนะ เราว่าจะพยายามพูดอยู่แต่ฝรั่งมันไม่ค่อยพูด แต่อย่างว่านี้เขาขายของเนาะเขาก็ได้พูดโน่นพูดนี่เนาะ
ขายของ
ไม่เขาขายของไม่ใช่ว่าเขาจะขายอย่างเดียวนะ บางทีเขาก็ชวนฝรั่งคุยด้วยนะคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปไง ก็วกมาขายของไง เขาขายของได้ ลูกก็ซื้อโทรศัพท์ไปแล้วผม โทรศัพท์มีสองเครื่อง แต่ซื้อมาก็คงขายแหละ
โทรศัพท์ โทรศัพท์เดี๋ยวนี้แหละของคนละหลายเรื่อง ว่า ในพวกใน
ซื้อโทรศัพท์
แต่ว่าก็ดูได้แค่เรื่องเดียว
<laughs> เล่นได้เครื่องเดียวเหรอ
ดูได้เรื่องเดียว
ผมทุกวันเนี้ยมีสองเครื่องไม่ได้ลบเลย เล่นไปเรื่อยๆ แล้วก่อนต้องลบลบเหรอข้อมูลมันเต็ม
บางที เราใช้โทรศัพท์แพงๆ เราก็เปลี่ยนมาก็ได้ แต่ไม่ได้ ให้ขอให้มันทันสมัยหน่อย ไม่แพงมาก ไอ้ที่แพงมากกันก็
หมื่น
ต้อง
ว่าหมื่น 14,000 15,000นี่ก็สุดยอดแล้วโทรศัพท์
นี่ รถเลย
มัน เก็บเข้าไฟล์เก็บอะไรได้ไง โทรศัพท์มันก็คอมเหมือนคอมพิวเตอร์เลยแหละ รุ่นที่แพงๆอ่ะ ห้าขึ้นไปอ่ะเหมือนคอมพิวเตอร์เลยแหละ
เราฆ่ากัน
อืม
โทรศัพท์เราไปฆ่ากัน
เอาไปฆ่ายังไงอ่ะ
ฆ่ากันแล้วโทรกัน เออครับ อยากได้ทำอะไรก็อยากได้ เงินเราต้อง
เอามันโทรคุยกันเฉยๆมันจะฆ่ากันได้ไง ฮะ
บางทีโทรทิ้งลอยน้ำนี่ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยโทรศัพท์ กดเงินก็เป็น
โอ้ยทุกวันนี้มันก็ โทรก็เปิดกล้องกันทั้งนั้นแหละ เปิดไลน์เปิด ไอ้ Messenger คุยกันก็เห็นหน้ากันนี่ล่ะ
เหมือนกับ ทั่วไปเลยเนาะ
ฮะ
ของอย่างอื่นก็เหมือนกันเลยเนาะของนกของกาอะไรก็เหมือนกันเลย ก็ การอาศัยเลยเนาะ
พวกไหน
การอาศัยการอาศัยมันคือความอยากได้ของเรา ความอยากได้เราต้องหาให้
อย่างโทรศัพท์เราก็ ไม่มีไม่ได้แล้วมันต้องมี
โทรศัพท์ต้องมีเงินนึงก็โอเค
มันต้องมีอ่ะ
คือก็มี
ถ้างั้นเราอยู่ไม่ได้เลยนะ ไม่มีโทรศัพท์วันหนึ่งอยู่ได้อยู่วันหนึ่งแต่วันที่สองอยู่ไม่ได้แล้วนะ
ใช้ตัว
เออ ทุกวันนี้โทรศัพท์มันขาดไม่ได้
กลายเป็น ต้องมีทุกคนด้วย <laughs> ไม่งั้นเราทำข้อมูลไม่ยากเลยนะ
มีทุกคน ใช่ ก็มีทุกคนโทรศัพท์อ่ะ ทุกวันนี้ก็มีทุกคนอยู่แล้ว มีแต่คนแก่ๆนั้นแหละไอ้80 90เอาไว้โทรอย่างเดียว แต่ส่วนมากเขาเล่น Facebook เนาะ คนแก่เล่น Facebook แต่เราเลิกเล่น Facebook ก็มาเล่น YouTube แล้วนี่ ก็จะ เล่นทั้งสองอย่างก็ไม่มีเวลาแล้วนี่ โอ้เหนื่อยเหลือเกิน ตอน60ก็คิดว่าไม่แก่หรอกนี่พอจะ61นะแก่มากนะรู้อยู่
ว่า เพราะว่า ก็พูดเนาะ พอแก่แล้วก็จะเริ่ม
ฮะ
พอแก่อายุมากขึ้นก็จะเริ่มก่อนนะ เริ่มมีปัญหามากกว่าเดิมเริ่ม
ปัญหากลับเหรอ
อย่างเงี้ย หลงลืมลืมเนี่ย
อ๋อ
ลืมลืมหลงลืมลืมครับมาฟัง
อ่า
ว่า
มันต้องฝึกสมองไว้เยอะๆแหละ ฝึกคิดฝึกพูดไว้มันค่อยไม่ลืม ผมก็เริ่มลืมแล้วเนี่ย <laughs> ต้องเริ่มลืมแล้วเนี่ยต้องพยายาม มันต้องให้ได้คิดน่ะ มันค่อยสมองเรามันค่อยนั้น มันค่อยดีอ่ะ ถ้างั้นมันจะหลงหลงลืมลืม
ตลอด
มันต้องคิดโน่นคิดนี่ หาคอนเทนต์คิดโน่นคิดนี่ แต่ว่านานแล้วเนี่ยไม่ได้ลง YouTube นานแล้วนี่ อ้าว นี่อัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้อัดอยู่แล้วเนี่ย อัดไปแต่มันมืดแล้วมันไม่มีแดด